สวัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมข้าวปั้นกับรายการพักฟังครับผม
สวัสดีค่ะพิมพิงนะคะ เป็นคนที่จะมาเล่านิทานให้ทุกคนฟังในวันนี้ค่ะ
อืมแล้วนิทานที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรครับผม
โอ้ยถามไม่น่าสนใจมากเลยค่ะ เราอยู่กับสามอันดับนิทานพื้นบ้านที่เนื้อหาไม่ได้พื้นบ้านอย่างที่ทุกคนคิดค่ะ
อืมแล้วนิทานพื้นบ้านปกติสำสำหรับผมนะที่ผมรู้จักก็จะเป็นแบบว่าน่ารักสดใสอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับผม
มันก็ถูกต้องส่วนหนึ่งนะคะ ไม่ได้ผิดซะทีเดียวแต่ว่านิทานพื้นบ้านบางเรื่องเนื้อหาก็ไม่ได้ประโลมโลกอย่างที่คิดนะคะ
อืมแค่พูดก็น่าสนใจแล้วครับผมงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มานะครับแล้วเราก็จะเริ่มไต่ระดับความเร้าใจตั้งแต่ระดับสามถึงระดับหนึ่งกันเลยนะครับมามาเริ่มกันที่ระดับสามกันก่อนครับผมระดับสามนี่นิทานเรื่องอะไรล่ะครับผม
ค่ะ อันดับสามของเรานะคะ เราจะเริ่มจากเรื่องเบาๆ ซอฟต์ๆ ไม่รุนแรงมากค่ะอยู่กับนิทานพื้นบ้านภาคเหนือนะคะสามกษัตริย์ค่ะ
อื ม อืม
ค่ะ เรื่องราวเนี่ยก็คือตัวหลักๆเลยนะคะ มีกษัตริย์สามพระองค์ค่ะ ที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยยังเยาว์วัย แล้วก็โตขึ้นมาก็ได้ปกครองเมืองที่ยิ่งใหญ่กันทั้งสามพระองค์เลยนะคะ ประเด็นหลักของเรื่องนี้คือกษัตริย์องค์แรกและกษัตริย์องค์ที่สองค่ะ หนึ่งในกษัตริย์ทั้งสามพระองค์เนี่ยดันเกิดชอบพอถูกตาต้องใจกับภรรยาของเพื่อนขึ้นมาค่ะ
โอ้ออกแนวประมาณ imposter หรือเปล่าครับ
ใช่แล้วค่ะ อยู่ดีไม่ว่าดีไปชอบภรรยาของเพื่อนเนาะ
อืมไม่ดีเลยนะครับ
แล้วภรรยาของกษัตริย์องค์ที่สองก็ดันไปเล่นด้วยกับกษัตริย์องค์ที่หนึ่งด้วยค่ะ กษัตริย์องค์ที่สองเนี่ยก็ โกรธมากเกิดเป็นศึกสงครามตีกันครั้งใหญ่โตแปลงร่างตีกันนั่นนี่นู่นยกทัพทำศึกสงครามกัน
อื
นานพอสมควรเลยค่ะ
ม อืม
จนสุดท้ายกษัตริย์องค์ที่สามเนี่ยทนไม่ได้ที่เห็นเพื่อนของตัวเองตีกันนะคะ ก็เลยมาเจรจาไกล่เกลี่ยทำให้ทั้งสองท่านเนี่ยสงบศึกกันได้ค่ะ
อืมทรงประมาณรักเพื่อนอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับผม
ใช่แล้วค่ะ ยังโชคดีนะคะเนี่ยที่มาช่วยเคลียร์ให้
อืมถ้าไม่อย่างนั้นนี่ก็คงจะวุ่นวายแตกตื่นอะไรกันอย่างนี้เลยใช่ไหม
เราอาจจะไม่ได้มายืนตรงนี้ก็ได้นะคะ
อืมใช่ครับแหมแค่เรื่องแรกก็มันขนาดนี้แล้วนะครับงั้นเราไปดูเรื่องต่อไปกันดีกว่าครับผม แล้วอันดับสองของเรานี่คือเรื่องอะไรครับผม
ค่ะ อันดับสองของเรานะคะ คือเรื่องเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะ เรื่องราวนะคะ เริ่มต้นที่ประเทศจีนค่ะ มีครอบครัวเศรษฐีครอบครัวหนึ่งนะคะ มีทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกชาย โดยที่ลูกสาวเนี่ยชื่อลิ้มกอเหนี่ยว ส่วนลูกชายนะคะ ชื่อลิ้มโกเลี่ยมค่ะ หรือว่าเราอาจจะคุ้นเคยกันดีในชื่อของลิ้มโตเคียมนะคะ ทีนี้เนี่ยคุณพ่อดันเกิดเสียชีวิตขึ้นมานะคะ
อืมอ้าวเสียชีวิตเหรอครับเนี่ย
อืมตัวลูกชายเนี่ยก็เลยต้องลงเรือสำเภานะคะ ออกไปขายของแทนคุณพ่อที่เมืองไทยค่ะ
อืม
ทีเนี้ยอยู่ไปอยู่มาขายของไปขายของมาก็เริ่มคุ้นเคยกับพื้นที่แล้วนะคะก็ได้แบบอ่าทำความรู้จัก connection ติดต่อกับกษัตริย์นิดหน่อยก็เลยแบบ
อ๋อ
นำผ้าแพรไปถวายให้กษัตริย์ค่ะ
อ่า
ทีเนี้ยดันไปปิ๊งกับลูกสาวเขาขึ้นมา
อืมปิ๊งกับลูกสาว
แล้วลูกสาวเนี่ยพระธิดาเนี่ยก็เกิดชอบใจด้วย
อ้าวกลายเป็นว่ารักกันทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วอะค่ะแต่ว่าเจ้ามือเนี่ยเขาก็ไม่โอเคอะแบบว่าอุ๊ยมันจะมาชอบลูกสาวฉันได้ไงเนี่ย
อืมไม่โอเค มีการห่วงเนื้อห่วงตัว
เขาก็แบบ เกิดการแบบอืมทดสอบมากมายนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ยินยอมในความรักของทั้งคู่นะคะโดยมีข้อแม้ว่าตัวพี่ชายเนี่ยต้องเปลี่ยน ศาสนาเป็นศาสนาอิสลามค่ะ เหมือนจะจบลงด้วยดีแค่นี้นะคะแต่ว่าเนื้อเรื่องของเราเนี่ยไม่ได้จบลงแค่นี้ค่ะ
อืม
คือเรายังไม่ได้พูดถึงลิ้มกอเหนี่ยวกับคุณแม่ที่ยังอยู่ที่เมืองจีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
คือคุณแม่เนี่ยก็แก่ชรามากแล้วแล้วก็ป่วยใกล้ตายแล้วค่ะ
อืม
แล้วทั้งสองเนี่ยก็ไม่ได้รับข่าวคราวของตัวพี่ชายมานานมากแล้วนะคะ ตัวน้องสาวก็เลยอาสาออกมาตามหาพี่ชายค่ะ
อ๋อ
ทีเนี้ยพอมาไทยก็เจอพี่ชายกำลังแบบโอ้โหสร้างมัสยิดเลย
อ๋อ
ก็แบบตอนนั้นก็เหมือนก็ไม่ไหวแล้วคุณแม่ก็ป่วยหนักมากแล้วนะคะก็เลยชักชวนให้พี่ชายเนี่ยกลับบ้านไปดูแม่หน่อย
อ๋อกลับไปดูแม่เออแม่จะตายแล้วไปดูแม่
แม่จะตายแล้ว แต่ว่าพี่ชายหลงสาวไม่ยอมกลับ ตัวน้องนะคะก็แบบทำยังไงพี่ชายก็ไม่ยอมกลับนะคะสุดท้ายเนี่ยลิ้มกอเหนียวนะคะก็ผูกคอตายหน้ามัสยิดค่ะแล้วก็สาปแช่งว่าขอให้มัสยิดนี้เนี่ยไม่มีวันสร้างเสร็จนะคะ
อืม
มีการดำเนินการสร้างมัสยิดต่อนะคะแต่ว่ามัสยิดเนี่ยไม่ว่าทุกครั้งที่สร้างไปถึงยอดนะคะก็เกิดฟ้าผ่าถล่มลงมาทุกรอบเลยค่ะ
อืมแปลว่าแบบเป็นคำสาปที่สาปเอาไว้ให้กับน้องสาวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ไม่กลับบ้านไปหาแม่เนาะ
แล้วก็ไม่กลับบ้านไปหาแม่เนอะ
ก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดพี่ชายเนี่ยกลับบ้านไปตั้งแต่แรกก็อาจจะไม่เกิดโศกนาฏกรรมก็ได้ค่ะ
อืม แล้วเราก็เดินทางมาจนถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับผมแล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะมีความเร้าใจแค่ไหนนะครับว่าแต่เรื่องสุดท้ายนี่ชื่อเรื่องว่าอะไรเหรอครับผม
นะคะเรื่องสุดท้ายนะคะเราอยู่กับพระยากงพระยาพานค่ะ
อืมพญากงพญาพาเหรอครับเนี่ยมีแอบ spoil นิดนึงได้ไหมครับผม
ค่ะเรื่องนี้นะคะจะเกี่ยวกับความแบบ บ้านแตกสาแหรกขาดค่ะ
อือหือแค่ฟังก็น่าสนใจแล้วครับงั้นเราไปดูเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับผม
ค่ะเรื่องสุดท้ายของเรานะคะเริ่มต้นที่เมืองกาญจนบุรีค่ะ มีกษัตริย์ที่ปกครองเมืองกาญจนบุรีนะคะชื่อพญากงเนี่ยได้มี โอรสคนหนึ่งนะคะชื่อพระยาพาน
อ๋อพญาพาน
ทีเนี้ยพาพระยาพานไปให้โหรทำนายโหรโหรน่ะเริ่มทำนายบอกว่าเนี่ยพระยาพานนะจะเก่งมากเลย
โอ้เก่งมากเลย
แต่ว่าตกไปแล้วค่ะพ่อ
อ้าว ตัวไปครับ
ซะงั้นนะคะ
สังงั้นเลยนะ
เนี่ยพระยากงได้ยินเนี่ยก็โอ๊ยไม่ได้ละก็เลยสั่งให้เมียเนี่ย เอาลูกไปฆ่าทิ้งนะคะ
อืม
แต่ว่าด้วยความหัวอกคนเป็นแม่เนาะก็ฆ่าทิ้งไม่ลงก็เลยทิ้งไว้อย่างเดียวค่ะ ก็มียายแก่คนหนึ่งนะคะชื่อว่ายายหอมเนี่ยได้มาเก็บพระยาพานไป
อืม อืม
เลี้ยงดูจนโตเลยค่ะ แล้วก็เอาไปมอบให้กับเจ้าเมืองราชบุรีค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยเจ้าเมืองราชบุรีเนี่ยก็ไม่ได้มีภรรยาแล้วก็ ไม่มีลูกด้วยค่ะ
อืม
เจ้าเมืองราชบุรีเนี่ยก็เก็บเอาไว้เป็นลูกบุญธรรมนะคะทีนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมาพระยาพานนั้นขี้สงสัยเป็นเจ้าหนูจำไม่ถามเจ้าเมืองว่าทำไมเราต้องส่งของไปอย่างนี้เพื่อภักดีกับเขาด้วยอ่ะ
อ่า อืม
พอเจ้าเมืองได้ยินดังนั้นก็ตอบลูกไปว่าเนี่ย เราสู้เขาไม่ได้
อืมเราสู้เขาไม่ได้
พระยาพานเนี่ยก็เลยบอกว่า ไม่ต้องส่งแล้วเดี๋ยวถ้ามีสงครามกันเนี่ยจะนำทัพให้เอง
อื
เจ้าเมืองก็เออเอาลองดูสักตั้งก็เลยไม่ส่งเครื่องราชบรรณาการค่ะ
ม
ทีเนี้ยพระยากงที่อยู่ฝั่งของกาญจนบุรีนะคะ ก็ไม่พอใจค่ะอะไรเนี่ยเป็นประเทศราชทำไมไม่ส่งเครื่องราชบรรณาการให้ก็เลยยกทัพมาตีค่ะแต่ดันตีแพ้ ก็เลยกลายเป็นว่า
อ้าว
พระยาพานฆ่าพ่อตัวเอง
อ้าวเป็นไปตามคำทำนายของโหรเป๊ะๆเลยนี่ฮะ
ใช่แล้วทีเนี้ยเนี่ยธรรมเนียมเนี่ยเมื่อก่อนเขาถ้าเกิดตีชนะเนี่ยทั้งเมืองทั้งภรรยาทั้งลูกเนี่ยจะตกเป็นของผู้ชนะค่ะ ก็กลายเป็นว่า เกือบจะได้เข้าตำหนักแม่ของตัวเองค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เข้านะคะ
ฮะ
แล้วดันไปโกรธยายหอมที่เลี้ยงดูตัวเองมาอีกว่าแบบอุ้ยถ้าไม่มียายหอมแต่แรกเรื่องทั้งหมดก็จะไม่เกิดขึ้นก็เลยไปฆ่ายายหอมทิ้งอีกค่ะ
เอาฆ่ายายหอมทิ้งอีกเหรอครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ dark มากเลยเนาะ
อืม dark จริงๆครับผม วันนี้นะครับผมเราก็คงจะคิดว่าผู้ชมทางบ้านก็คงจะเต็มอิ่มกันมามากพอแล้วนะครับสำหรับผู้ชมคนไหนที่ได้ฟังเรื่องราวแล้วสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและสำหรับผู้ชมคนไหนที่มีเรื่องที่เคยแอบอ่านมาแล้วและสามารถสู้สามเรื่องของเราเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงจะหมดเวลาของครับผมแล้วก็คุณพิงพิงแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ